สนับสนุนโดยโรซ่า Family Food เชื่อมรสชาติความสุขของครอบครัว น้ำมันพืชตราองุ่น ไม่เป็นไขใสสะอาด ผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส หมูดำซีพีคุโรบุตะ สุดยอดความอร่อยนุ่มที่สมบูรณ์แบบ เอาละครับท่านผู้ชมครับเมนูที่สองมาแล้วครับเป็นเมนูทานเล่นครับปอเปี๊ยะพีระมิดทูน่านะครับท่านผู้ชมครับแล้วเป็นอาหารว่างที่เหมาะมากๆเลยแต่ก่อนอื่นท่านผู้ชมครับต้องหาปลาทูน่าก่อนเรามีอันนี้ท่านผู้ชมครับผมเลือกนอติลุสครับที่เป็นทูน่าชนิดก้อนในน้ำแร่ครับเดี๋ยวมาเปิดกันดูครับ เราต้องการที่จะได้เนื้อ ปลาที่มันแน่นๆนะครับท่านผู้ชมครับอ่านี่ครับเดี๋ยวผมตักออกมาให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนคำว่าเนื้อแน่นนี่ก็คืออยู่ในน้ำแร่เป็นก้อนเลยเห็นไหมครับใหญ่อย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับแน่นอนครับปลาทูน่าแบบนี้เนี่ยมีประโยชน์กับร่างกายแน่นอนครับเลือกสายพันธุ์ที่ดีของนอติลุสนะครับแล้วก็ใหญ่มากอย่างนี้ท่านผู้ชมครับเราจะมาทำเมนูปอเปี๊ยะพีระมิดทูน่ากันเอาละผมมีทูน่าแล้วเรียบร้อยผมก็เอาออกมานะครับทูน่าของเรา เนื้อแน่นเลยครับท่านผู้ชมครับเราเอาเท่านี้ก็พอผมเริ่มจากมันฝรั่งนะครับเพราะว่ามันฝรั่งเนี่ยเราจะต้องต้มเขาให้สุกครับแต่เวลาเราต้มทั้งหัวเนี่ย ก็จะลำบากหน่อยผมจะหั่นเป็นเล็กก่อนครับชิ้นเล็กๆแล้วก็ต้ม ตั้งน้ำไว้ก่อนรอครับผมก็จะมาปอกมันครับ มันฝรั่งเวลามีรูก็ขัดตัดอย่างนี้ได้ โอเคเรียบร้อย มันเราต้องอยู่กับน้ำนะครับท่านผู้ชมครับเราต้องใส่น้ำเอาไว้ไม่งั้นเดี๋ยวดำ ผมก็หั่นเล็กหน่อยครับ เรียบร้อย ขวางอีกรอบหนึ่งครับ โอเคครับเดี๋ยวล้างน้ำซะหน่อย นี่ได้แล้วครับหนึ่งอย่างโอเคมันเรียบร้อยครับ ระหว่างที่เรารอครับรากผักชีเล็กๆซอยเล็กๆได้เลยครับเดี๋ยวเราสับเป็นชิ้นเล็กๆสับละเอียดๆหน่อยนะครับ เดือดแล้ว ใส่ มันลงไป มันเวลาต้มขอให้สุกอย่างเดียวนะครับอย่าให้เละนะครับเอาแค่สุกกระเทียมครับ โอ้กระเทียมไทยอย่างนี้หอมเลยแกะเปลือกซะด้วยสวยไม่มีกากที่ติดอยู่กับกระเทียมทำให้กินแล้วง่ายขึ้นครับหอมด้วยท่านผู้ชมเตรียมกระทะไว้สองแบบแบบผัดกับแบบทอดนะครับ อันนั้นผมมีกระทะแบนๆเดี๋ยวเราผัดไส้กัน โอเคครับนี่ ผมมีขิงหน่อยครับ หั่นเส้นก่อน เสร็จแล้วก็ เตาเล็กๆครับ หอมใหญ่ครับ หั่นเตาเหมือนกันนะครับหอมใหญ่ เอาละครับครบ มันละครับ ท่านผู้ชมครับมันเนี่ยเวลาต้มสองนาทีนี่ก็สุกแล้วแต่ไม่ให้เละนะครับอันนั้นเรา ผัดไส้กันครับผมมีน้ำมันก่อนครับน้ำมันที่เราจะใส่ลงผัดครับใช้คาโนล่ามา คาโนล่าขององุ่นผัดผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยเราใช้แบบนี้เนี่ยจะอร่อยและหอมทีเดียวแล้วครับแต่ท่านผู้ชมครับอย่าใส่น้ำมันเยอะเกินไปนะครับเวลาห่อจะแฉะผมเริ่มก่อนนะครับที่เราจะใส่กระเทียมนี่เหมือนเดิมนะครับไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนใส่ กระเทียมลงผัดครับหอมเลยนะครับท่านผู้ชมครับเวลาผัดเนี่ยได้กลิ่นก็จะรู้แล้วว่ากระเทียมเราได้หอมขนาดไหนเห็นไหมครับสีเหลืองเริ่มขึ้นแล้วหอมแล้วครับ นี่ครับ รากผักชีครับ จริงๆแล้วพริกไทยเนี่ยจะเหมาะสำหรับตอนที่ใส่รากผักชีไปสักหน่อยหนึ่งครับท่านผู้ชมครับเขาจะไปช่วยเก็บความชื้นของรากผักชีแล้วก็ผัดตรงนี้ให้หอมเลยครับขิงที่หลังนะครับท่านผู้ชมครับหอมใหญ่ก่อนครับหอมใหญ่เราต้องการความหอมกับความหวานของเขาเพราะฉะนั้นเราผัดให้เขาสุกนะครับอันนั้นคือหัวใจที่เราอยากจะได้จากหอมใหญ่ครับไม่ต้องรีบใช้ไฟแรงนะครับท่านผู้ชมครับเพราะเดี๋ยวจะไหม้หมดเวลาเราดูหอมใหญ่สุกนุ่มเนี่ยตอนใส่หอมใหญ่มันจะขาว นะครับขาวขุ่นเวลาเราผัดไปแล้วเนี่ยเขาก็จะเริ่มใสๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนั่นแหละครับแสดงเขาเริ่มสุกเพราะฉะนั้น ผมก็จะใส่มันครับท่านผู้ชมครับ มันที่เราหั่นเต๋าไว้ ไอ้ชิ้นใหญ่ไว้ชิมไม่ต้องเข้าไป เหมือนเดิมครับท่านผู้ชมครับไม่ต้องไฟแรงมากเท่าไหร่ผัดมันกับหอมใหญ่ให้หอมก่อนท่านผู้ชมครับผัดไปเรื่อยๆสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราค่อยใส่โนติลุสทูน่าในน้ำแร่เนี่ยแหละครับใส่ในกระทะผัดกันครับเอาละครับท่านผู้ชมครับมันเราหอมเราทุกอย่างผัดจนหอมแล้วขิงครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ใส่ทูน่าประโยชน์ของทูน่าครับท่านผู้ชมครับเป็นไขมันที่อิ่มตัวเนี่ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ มีโปรตีนพร้อมกับมีโอเมก้าสามซึ่งเต็มไปด้วยเรียกว่าไขมันดีเลยแหละครับโอเมก้าสามพร้อมกับมีกรดไขมันด้วยที่เป็น ดี เอช เอ ครับแล้วท่านผู้ชมครับผมไม่ได้ทิ้งน้ำแร่ที่อยู่ในตัวของทูน่าไปนะครับผมยังใช้น้ำแร่เนี่ยผัดผัดให้เขามีความชื้นขึ้นมาเห็นไหมแล้วเราจะผัดตรงนี้ให้แห้งอีกทีเพื่อมั่นใจว่าทูน่าของเราเนี่ยนะครับได้รวมกับส่วนผสมอื่นลงตัวแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วไม่ต้องไปยีทูน่าจนแตกมากนะครับเพราะเนื้อทูน่าแน่นอยู่แล้ว อันนั้นนุ่มด้วยเอาละครับผัดต่อไปเรื่อยๆจนเขาเริ่มแห้งนิดนึงครับระหว่างนี้ผมก็จะมีปรุงด้วยซีอิ๊วนิดหน่อยซีอิ๊ว low sodium ไปหน่อยครับของโรซ่าอ่าครับ โอ้โหหอมเลย ไส้เราเริ่มแห้งแล้วน้ำแร่ที่อยู่ในในกระป๋องของปลาทูน่านอติลุสเนี่ยท่านผู้ชมครับผัดลงไปในนี้ด้วยก็จะเก็บความชุ่มชื้นของน้ำแร่ไว้ในเนื้อปลาในนี้ด้วยครับเอาละครับ ระหว่างที่เรารอไส้ให้มันเย็นเดี๋ยวเราทำอาจาดหน่อยครับอาจาดเราใช้น้ำตาลทรายนะครับเกลือหน่อยครับไม่เกินหนึ่งช้อนชานะครับเปิดไฟ เตรียมน้ำส้มไว้ก่อนน้ำส้มสายชูเราครับเพราะฉะนั้นน้ำตาลเราผมอยากให้เขาละลายนิดนึงก่อนนะครับกับเกลือครับท่านผู้ชมครับระหว่างที่เรารอพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูแผ่นแป้งกันครับ ที่จะมาห่อ ผมใช้แป้งสปริงโรลนี่ท่านผู้ชมครับ ขอดู น้ำตาลเราก่อนครับพอน้ำตาลเราเดือดเนี่ยเคี่ยๆนิดนึงเพราะอันนี้คือสีก็ไม่ต้องเดือดจนเป็นน้ำตาลไหม้นะครับเดี๋ยวขมแล้วก็ใส่น้ำส้ม ก็ปล่อยเขาละลายแบบนี้ครับ ทีนี้ผมก็จะมีแป้งสาลีนะครับผสมน้ำเพื่อจะทำเป็นตัวกราวนะครับก็ใส่น้ำแล้วก็ให้เขาเหนียวๆไว้นะครับเพื่อที่จะได้ติดตัวแป้ง เอาละครับประมาณนี้ครับ พักไว้ ผมขอดูอาจารย์เราหน่อยครับเห็นไหมครับสีอาจารย์เราก็จะเป็นสีเหลืองสวยขึ้นมาแต่ถ้าท่านผู้ชมไม่ต้องการสีเหลืองใส่พร้อมกันเลยทั้งสามอย่างเกลือน้ำส้มนะครับน้ำตาลเราก็จะเคี่ยวแบบนี้นะครับไปจนอาจารย์เราเหนียวครับขอแตะชิมนิดนึงก่อน ท่านผู้ชมจับรสเอาว่าจะต้องมีเปรี้ยวนะครับติดหวานเค็มเพราะฉะนั้นได้แล้วครับผมรอเคี่ยวเขาอยู่ทีนี้มาดูครับตัวแป้งยังไม่ได้เยื่อออกนะครับเราจะหั่นเป็นสามเหลี่ยมก่อน ทีนี้ได้สามเหลี่ยมแล้วเนี่ยเราก็จะมาเยื่อครับ พวกนี้อาจจะต้องเก็บไว้อย่างนี้ครับเพราะเดี๋ยวมันจะแห้ง ทีนี้เยื่อแบบนี้ นี่โอเคลองสองอันก่อน ท่านผู้ชมครับห่อนะครับผมพับครึ่งครับอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ให้เขาเป็นกลวยนี่เสร็จแล้วอยากจะใส่เข้าไปที่นี่ครับ เสร็จแล้ว นี่ใส่แล้วเราก็ม้วนอย่างนี้ครับพับไปอย่างนี้แล้วพับแบบนี้แล้วผมก็จะทาข้างบนครับเพื่อปิดเขา นี่อย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับเราก็จะได้เป็นเหมือนพีระมิดเลยครับท่านผู้ชมครับแต่เดี๋ยวมาทำเพิ่มไปเรื่อยๆเดี๋ยวดูอาจารย์ผมก่อน เอาละครับเดือดให้ทั่วท่านผู้ชมถ้าต้องการรู้จริงๆว่าจะเหนียวพอไหมเนี่ย เอา หลังช้อนครับแตะเอามาดูนะครับแล้วก็ใช้มือแตะๆดูพอเริ่มเหนียวก็ใช้ได้แล้วครับอันนี้ผมลดไฟแล้วนะครับแต่ความร้อนสะสมยังอยู่ในตัวหม้ออยู่ทิ้งเขาไว้งั้นเลยครับมาดูของเราครับเราก็จะห่อเพิ่มเติมครับแต่ต้องระวังหน่อยว่าแป้งเนี่ยจะแข็งเร็ว ห่อเสร็จแล้ว ก็จะเป็นตัวปิดครับข้างบนนี้เอาละเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเอาละครับผมทำได้สักสิบชิ้นแล้วเดี๋ยวผมเอาน้ำมันตั้งไฟให้เรียบร้อยใช้น้ำมันถั่วเหลืองครับองุ่นนี่เลยท่านผู้ชมครับอย่างที่บอกครับมีน้ำมันขวดเดียวเนี่ยทั้งผัดทั้งทอดเนี่ยถั่วเหลืองก็ได้นะครับแต่เวลาทอดท่านผู้ชมจะต้องจะต้องดูที่อุณหภูมิน้ำมันว่าร้อนหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วก็ลดไฟลงอย่างนั้นนะครับทีนี้เตรียมทอดครับผมขอซอยหัวหอมหน่อย โอเคพอครับ แตงกวาครับแตงกวาอยากจะปอกเปลือกไม่ปอกเปลือกตามสะดวกเลยนะครับ แล้วก็พริกหน่อยครับ นี่ครับ พร้อม มาดูปอเปี๊ยะพีระมิดไม่ใช่น้ำมันร้อนชาทีเดียวนะครับเพราะเดี๋ยวไหม้ก่อนน้ำมันต้องค่อยๆเริ่มไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมครับพยายามคนหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับเวลาทอดอย่างนี้อย่าทิ้งเขาไว้เฉยๆท่านผู้ชมก็พลิกบ้างนะครับแล้วก็คนไปเรื่อยๆเพราะว่าน้ำมันก็จะมีความร้อนที่จะเสมอกันทั้งกระทะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับของผมได้สีเหลืองแล้วครับนี่ ปอเปี๊ยะพีระมิดทูน่าของเราครับ โอ้โห เวลาเราทอดเนี่ยกลิ่นปลาทูน่าก็จะฟุ้งขึ้นมาอีกด้วยนะครับนี่ ใส่ น้ำอาจาดหน่อยครับโอ้สวยงามกำลังเลยครับนี่ อาจาดที่เราเปลี่ยนสีให้เขาเป็นสีน้ำตาลสวยครับท่านผู้ชมครับนี่ วางผักชีหน่อยครับเอาละครับท่านผู้ชมครับปอเปี๊ยะพีระมิดทูน่าของเราเสร็จแล้วเดี๋ยวมาชิมกันครับ หนึ่งชิ้นของผมอาจาดพร้อม ชิมแล้วเรียบร้อยแป้งกรอบพอเคี้ยวไปเรื่อยก็จะมีความมันนะครับออกเค็มเล็กๆส่วนตัวเนื้อปลาจะให้กลิ่นสุดท้ายหอมมากทีเดียวเลยครับที่เข้ารวมกับกระเทียมรากผักชีพริกไทยอันนี้หอมเลยครับแล้วก็ข้อสำคัญครับนอติลุสทูน่าเนี่ยไม่ได้ใส่ผงชูรสเพราะฉะนั้นเหมาะสำหรับทั้งครอบครัวเป็นอาหารทานเล่นกันได้นี่แหละครับที่เป็นเมนูอีกหนึ่งเมนูครับที่นำมาฝากท่านผู้ชมกันและเป็นเมนูสุขภาพจริงๆนะครับเอาละครับทั้งสองเมนูจบแล้วท่านผู้ชมครับซึ่งเป็นอาหารทานเล่นทั้งสองเมนูเลยนะครับมาถึงช่วงสุดท้ายก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับกลับมาพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้า แปดโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้ครับกับรายการยอดเชฟไทยครับวันนี้ลาท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับ